ก็คือไปหาโรงแรมนั่งคุย แล้วก็ไปหาโรงแรมนั่งนอนจ้ะ
นี่ครั้งแรกเลยนะ
อันนี้วันแรก
วันแรกนะวันแรกเอาดูซิวันแรกอะเปิดมา
โอ้
วันแรกค่ะ
นี่วันแรกก็นั่งตักกันซะแล้วเหรอ
อ่ะ <laughs> คุยกันก็ปีกว่าแล้วเนาะก็คือสนิทกัน
อ๋อเราคุยกันมาปีกว่าแล้วอ๋อนี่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 ผัวเมียตามกฎหมายมีความสุขดีเธอยี่สิบฉันสี่สิบ
จากนั้นวันนั้นก็มีอะไรกันเลย
ฮะเดี๋ยวติดใจเย็นยังไม่ถามอะไรเลยนะ
<laughs> พี่เป็นคนหื่นมาก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพอพอพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ใจเย็น
ไม่ต้องเป็นไร
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปหย่าล่ะครับ
เรื่องผู้หญิง
อืม
ที่เขาวิดีโอคอล sex phone
อืม
ที่เขาไปนอกใจเรา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทำบ่อยแค่ไหนล่ะ
ทำบ่อยมากเป็นร้อยครั้งค่ะ
เขาทำเป็นร้อยครั้งเลยเหรอกับเด็กกับผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยนะเป็นร้อยครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคุณหนุ่มค่ะ
ในระยะเวลาเท่าไหร่
ในระยะเวลา
เดือนหนึ่ง
ก็เดือนนึงก็พี่ก็จับได้ทุกเดือนแล้วก็มันมันก็
เดือนหนึ่งมันทำเป็น
รับกับพี่
เดือนหนึ่งมันทำเป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ